สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับฟังทางช่องอยู่นะครับวันนี้ก็มาเจอกันตอนบ่ายๆนะ ของวันที่เท่าไหร่แล้ว10 10 17อ้าววันที่1วันที่2อันที่2ครับผม2 กรกฎาคม2566นะฮะวันที่3พรุ่งนี้หวยลาวออกแล้วนะครับผม FC แฟนช่องก็เรียกร้องมาแล้วครับ บอกว่าช่วยทำหวยลาวให้หน่อยปู่เยี่ยมนะอ้าวจะทำให้ชมนะครับผม หลายตัวหน่อยไม่เป็นไรนะบนล่างกี่ตัวครับ4 4 16ชุดนะแต่จะมีตัวเน้นให้นะครับหวยลาวหลายตัวไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถ้าน้อยชุดเนี่ยไม่เข้าพลาดเนี่ยก็ไปเลยนะไม่เหมือนหวยไทยตามหวยไทยไปออกหวยลาวตามหวยลาวไปออกหวยไทยนะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเรามาตามดูตัวเลขหวยลาวออกยังไงนะวันที่30ออกไปแล้วนะตัวนี้นะวันที่30นะวันที่28นะออกตัวนี้ฮะเห็นไหม28ออกตัวนี้เรามาตามกันเลยนะเขียนแบบไม่ให้บังวันที่3 กค2566นะเราเอาหลักหน่วยมาตั้งนะครับผมหลักหน่วยนี้มาเลยนะ90ขีดเส้นแบ่งแดนแก้วไว้ก่อนนะ12 3 4 5 6 7 8ขีดเส้นนะจับคู่ครับผมอันนี้ทวนให้ดูหน่อยนะทวนจับคู่จับคู่เอาตั้งแต่1 2นี่เราไปนะ1 2 3 4มาใส่5 6 7 8นะ15 16 17 18 25 26 27 28นะ35 36 37 38 45 46 47 48 เลขวิ่งจะอยู่ในตำแหน่งที่1 2 3 4ครับ1 2 3 4ติดหมดเลยนะ ติดหมดเลยนะครับผม ก็ ผลลัพธ์ก็ไปออกที่8 3 5กับ18นะ35กับ18นะ บนล่าง เรามาดูงวดนี้นะออกตัวไหน5 8 1 8 3 5 1 8นะเราเอาเลขหลัก หน่วยมันนี่แหละมาตั้งนะ5 6 7 8 9 0นะ1 2 3 4เราจับใส่กันหมดเลยนะ78ใส่กัน1 2 3 4ละครับผม จับคู่ให้ดูนะฮะ นี่7 8 1 2 3 4ไปเลยนะ71 72 73 74 81 82 83 84 91 92 93 94 01 02 03 04นะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ตัววิ่งวิ่ง78นะ งวดนี้วิ่ง78งวดที่แล้ววิ่ง12นะ ที่จริงมัน1 2 3 4นั่นแหละวิ่งเอา2ตัว3 4ตัวนะ78 90งวดนี้ก็78 90 4 4 16จะเข้าบนล่างไหมนะ FC แฟนช่องมีเลขวิ่งก็มาวงกลมเอานะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะหวยลาวขอ6 นาทีเท่านั้นนะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมกับหวยลาวพัฒนานะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว